ควันเยอะไปหน่อย มองไม่เห็นนะ อันนี้เขาเรียกแกงเปิดแกงเปิดหน่อไม้
แกงเปอะเปอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย
สวยมาก
นี่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนนะคะ
ลองชิมก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ อันนี้เตาถ่านเลยครับบ้านบ้านบ้านนอก
มันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
แกงไม้ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
อันนี้หน่อไม้แกงเปิด แกงเปิดโคราชนะเนี่ย โคราชผสมสุพรรณ
เอาพอยกลง
เราใช้เตาถ่านนะจ๊ะบ้านเรา
อร่อยแล้ว
ของเรา พอละมั้งคะ ทอดมันบ้านหนองมะปิง เมื่อกี้แกงเปิด โคราช ตายแล้วจะกินยังไงเนี่ยไปเก็บมานะเราไม่ได้ทอดแบบว่าทอดบางขนาดนั้นนะครับคุณพี่
เอาก็บอกหนาหนาบางๆเอ้ยอะไรวะ
ให้มันเป็นกลมๆนุ่มๆก็พอค่ะ โอ้ย ได้เรื่องไหมเนี่ยเรา
เยี่ยมโอ้โหสีเจี๊ยบ แจ๋วเลยวะ
พี่เล็กนะผักต้องเปิดให้
โอเคโอเคโอเค
ใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
จะไปชิ้นเล็กอะไร
เออชิ้นใหญ่ๆทำแบบปลาเห็ดเลย
เออปลาเห็ดภาคกลางเขาเรียกปลา
รอแป๊บนึง
สามใบพอ
ชิมดิขาดอะไรบ้าง
กำลัง พริกมันเยอะ
ชิมหน่อยสอทอเอาชิมให้หนูหน่อย
พริกอ่ะ
อย่าบอกว่าไม่อร่อยนะ
อร่อยมากเลยนะเนี่ย ดูคนกินสิ อร่อยปะอร่อยเหรอ อืม เยี่ยม
เอาเร็วๆไหมแล้วค่ะ เร็ว
ใช่ บ้ามันจะอร่อยมันต้องบางมากใส่ไปเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้เป็นแบบว่าหัตถกรรมพื้นบ้านนะจ๊ะคือเขา
ติดถุงมือละสิ
ใช้
ต้องอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
เขาจะไปจมเขาต้องไป
ทอดมันปลาอะไรเนี่ย
ปลาเก๋าค่ะ
ปลา
ปลาเก๋าค่ะ
อันนี้คิด
ทอดมันปลาเก๋าปลาไฮโซ
อัน
เพิ่ง
ใช่ค่ะ
นี้
กินครั้งแรกปกติทอดมันจะกินปลากาย
ค่ะนี่ปลาเก๋า
ปลากระดีสับสมัยบ้านๆอันนี้ปลาเก๋าอะ
แต่ลองเจี๊ยบจะเกือบจะใส่แป้งโกกิแล้วนะ
อันนี้แม่ครัวกิติมศักดิ์ของหนูเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา
อังกฤษข้าวเบื่ออะไรพูดอ่ะ
ข้าวเบื่อคือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนี่ยแหละข้าวเหนียวที่ไปซื้อมาเนี่ยข้าวเหนียวนึ่งไงแหละ
เหนียว
ตำเข้าไป
เหนียวข้าวสารเนี่ย
ไม่
ข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวเมื่อกี้อ่ะ
คือน้ำยานาง
พี่พงษ์อร่อยไหมข้าววันนี้แกงเอง
โอเคเข้าใจรู้ก่อนซื้อมากินด้วย
พี่เอกอร่อยไหม
อร่อยมาก ลองเจี๊ยบทำอร่อยมากมากเลยอ่ะ
แกงเปิด
ค่ะ ฝีมือลองเจี๊ยบ อร่อย ทอดมันก็อร่อย
ทอดมันก็อร่อย
อร่อยมาก
วันนี้ทำเองกันหมดเลย ช่วยกันทำ
วันนี้กินข้าวนอกบ้าน
นอกบ้านจริงๆครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงนู้นเนี่ย เราอยู่
ไปเร็ว
โอ้
ทำนกต้นไม้
ชมนกชมไม้จริงๆ